ขายราคานี้แคปหน้าจอมาด้วยถ้าไม่แคปหน้าจอมาเอาไปเต็มๆได้ถึงเรื่องสภาพได้ถึงเรื่องราคา และลดอีกครับผมนะวันนี้ก็ยังลดให้อีกนะครับลูกค้าคันนี้เลยหน้าเว็บขายอยู่529นะแต่ถ้าใครดูคลิปนี้จัดไป499เท่านั้นนะครับผมนะขายราคานี้แคปหน้าจอมาด้วยถ้าไม่แคปหน้าจอมาเอาไปเต็มๆ529คันนี้ C-HR ปี 18 นะครับได้อะไรบ้างหน้าไมเนอร์เชนเรียบร้อยไฟหน้าโปรเจคเตอร์ LED ครับผมเซ็นเซอร์รอบคันแม็กเดิมๆยางใหม่ๆดอกเต็มๆนี่ขนเหมือนเด็กตั้งเต้าขนยังอุยๆอยู่เลยลูกค้าไฟเลี้ยวหมูกระจกก็มีมาพร้อมเลยนะครับสวยๆครับลูกค้าคันนี้มาดูฝาท้ายกันดีกว่าเปิดขึ้นมาถาดรองตรงรุ่น C-HR เห็นไหมแล้วข้างล่างก็เป็นปูนี่อีกชั้นหนึ่งผมกระดุมสีแดงติดเองหลายพันนะลูกค้าอันนี้ติดมารอบคันเลยนะครับดูซิใครมีอะไรแถมมาอีกชุดอะไรแม่แรงอยู่ครบเลยนี่เห็นไหมนี่น็อตไม่เคยขยับทั้งซ้ายทั้งขวาเลยเห็นไหมสวยจริงสวยจังนะสวยไม่จกตาแล้วบอกเลยว่าถ้าแค่นี้ยังจุของไม่พอลูกค้าสามารถพับเบาะลงไปได้นะ6 4 40นี่ดันสลักนี้ปุ๊บดันผลักไปได้เลยนะครับผมเอาผลักเลยแล้วกันแล้วเรียบยาวเลยนะครับผมแต่ถ้าบอกว่าลูกค้าเป็นสายขึ้นป่าลงเหวอะไรพวกนี้นะปู topper นอนได้นะครับผมประมาณนี้แล้วกันนี่กล้องมองหลังมีครบเลยนะครับเซ็นเซอร์หลังก็มีมาให้นะนี่เผื่อใครไม่เห็นประมาณนี้แล้วกันสำหรับภายนอกเนาะไปดูข้างในดีกว่าบอกเลยว่าโคตรเด็ดต่อสำหรับภายในนะครับผมอะไรก็เป็น multifunction ตัดด้วย gloss นะฝั่งซ้ายก็เป็นเพิ่มเสียงลดเสียงแล้วอันนี้หน้าไมล์อยู่ที่ 70,000 เองจอเป็น touch screen ครับผมจากศูนย์โตโยต้าเลยเห็นไหมเสถียรมากเลยครับลูกค้านะแอร์เป็นระบบดิจิตอลแยกซ้ายขวาปรับแรงลมได้ปกตินะครับผมเกียร์ออโต้กล้องมองหลังก็ชัดเจนสวยงามสวยงามมีเบรกมือไฟฟ้ามีระบบกันลื่นโอเคมันต่อสำหรับข้างหน้านี่ก็จะเป็น soft touch นะแล้วก็เป็นแอร์แบ็กตัดลงมาก็เป็น gloss นะผมทำลายได้สวยมากเลยและคันนี้ข้อดีของเขาคือได้เบาะผ้าบอกครับคนบอกผ้าบอกเฮ้ยแม่งดูแลยากว่ะอย่าลืมว่าคุณอยู่เมืองร้อนคุณต้องเจอกับแดดแน่นอนอยู่แล้วและซึ่งเบาะผ้ามันไม่อมความร้อนครับลูกค้าสภาพเบาะแม่งใหม่มากดูลูกค้าตะคงตะเข็บไม่ล้มนะข้างหน้าประมาณนี้แล้วกันนะครับผมอีกนิดนึงอันนี้นึงกิมมิคที่ผมชอบมากก็คือแผงประตูมันจะเป็นพลาสติกก็จริงนะครับผมแต่มันจะทำลายเหมือนเพชรเห็นไหมมันทำให้ดูแบบไม่จืดไม่ชืดไปข้างหลังต่อไปจะเข้าไปตัวรถเราจะเห็นน้ำจากประตูของประตูหลังนะเห็นไหมมันย้ายขึ้นมาอยู่ข้างบนนะครับผมนะแต่ถ้าเป็นสมัยเก่าเนี่ยรถไอ้พวก SUV หรือรถอะไรก็ตามแต่จะอยู่ข้างล่างนะครับผมนะ เอาเบาะขึ้นมาก่อนขึ้นมาถามว่านั่งสบายไหมผมจะไม่พูดส่วนสูงกับน้ำหนักแล้วนะโดนแซวบ่อย
73หนัก68ครับ
ตอนนี้อ้วนขึ้นหน่อยละ69แล้วกัน69ละโอเคนะเห็นไหมเข่าไม่นั่งเหลือๆเลยหัวก็ไม่ติดเข่าก็ไม่ติดนั่งสบายที่วางแก้วน้ำก็อยู่ที่แผงประตูเลยเห็นไหมแล้วข้างหลังก็มีนี่คาร์ซีทลูกค้าบอกราคาก่อนแล้วกันอันนี้เป็น C-HR ปี 18 499,000 บาทจับได้จัดนะครับคุ้มๆเมื่อกี้ดูภายในกันไปแล้วเดี๋ยวเรามาดูห้องเครื่องกันหน่อยดีกว่านะโอเคเห็นไหมห้องเครื่องสภาพกิ๊บๆเลยแห้งๆเห็นไหมไม่มีคราบขมเหลาสวยงามลูกค้ามกอยู่ครบทุกจุดเลยจ้ะอันนี้ย้ำแล้วกันปี 18 499 แล้วกันนะอันนี้ใหม่ขึ้นมาหน่อยปี 20 สังเกตไหมเหมือนกันทุกอย่างแต่คันนี้จะได้เป็นล้อ two-tone เห็นไหมล้อเป็นสี two-tone black gloss ตัดกับโครเมียมนะครับผมนะส่วนยางนี่ปีใหม่ๆอยู่แล้วเพราะว่าเป็นรถปีใหม่ก็คือรถปี 20 แต่ยางที่ผมเปลี่ยนให้ใหม่เป็นปี 23 วิ่งยาวๆอยู่แล้วลูกค้านะครับผมนะและตัวรถเนี่ยเห็นไหมอันนี้จะเป็นขาวล้วนแต่นี้เป็น two-tone ขาวดำนะดำ gloss ครับผมหูกระจกก็เป็นดำเหมือนกันฟังก์ชันทุกอย่างเหมือนกันเป๊ะอันนี้หน้าป้ายขายอยู่ 559,000 บาท แต่ถ้าดูคลิปนี้ 529,000 บาท ใครดูคลิปนี้เอาไปเลยนะเดี๋ยวไปดูข้างในดีกว่าสำหรับภายในนะครับนี่ขึ้นมาถึงปุ๊บจะแตกต่างกับคันนั้นเล็กน้อยย้ำว่าเล็กน้อยเท่านั้นทุกอย่างฟังก์ชันทุกอย่างเหมือนกันหมดเลยนะแต่ต่างกันที่เบาะอันนี้จะเป็นเบาะหนังแต่ทรงเดียวกันเห็นไหมเป็นทรง bucket seat เป็นเบาะหนังทำลาย dot ก็คือระบายความร้อนหน่อยอันนี้จอดตากแดดก็ยอมรับนะว่ามันจะร้อนหน่อยละกันแต่มันดูแลง่ายทำความสะอาดง่ายคือใช้ผ้าชุบน้ำมันหมาดเช็ดทำความสะอาดได้ง่ายนั่นเองและคันนี้ก็เป็นพรมตรงรุ่นของเดิมๆก็คือ C-HR นี่เห็นไหมเหมือนกันอย่างกับแกะนะครับผมนะเอาลองนั่งเบาะหลังให้หน่อยละกันขอนิดนึงขอนิดนึงสำหรับข้างหลังนะมันนั่งทุกอย่าง detail เหมือนกันหมดครับผมนะไม่ว่าจะเป็น legroom headroom หรือเหลือครับผมนะต่างแค่เบาะหนังนั่นเองอย่างที่บอกแต่เบาะใหม่ไม่ใหม่ลูกค้าดูมันใช้งานมาน้อยมากๆครับลูกค้าข้างในประมาณนี้แล้วกันเดี๋ยวไปดูห้องเครื่องกันต่อหัวใจของรถมันคือห้องเครื่องนะจ๊ะห้องเครื่องแห้งเหมือนกันสวยๆเลย clean ๆเห็นไหมใส่กิ๊กลูกค้าน็อตไม่มีขยงขยับทุกอย่างคานเดิมหมดมอกทุกอย่างอยู่ตรงจุดเดิมเป๊ะๆนะครับผมมาเข้าเรื่องเลยนะครับผมนะทั้งสองคันเหมือนกันหมดต่างกันแค่ปีต่างกันแค่ราคานิดหน่อยละกันอันนี้เป็นปี 18 นะครับปี 18 ขาวล้วนทั้งคันค่าตัวเพียง 499,000 บาทแต่ถ้าคุณจะเอาใหม่ก็บ้านหน่อยเป็นคันนี้ครับลูกค้าปี 20 สี two-tone ตัวรถสีขาวหลังคาดำก๊อตนะครับผมนะปี 20 529,000 บาทชอบแบบไหนเอาแบบนั้นนะครับผมนะได้ถึงเรื่องสภาพได้ถึงเรื่องราคาและที่สำคัญประวัติดีทั้งคู่ด้วยนะครับผมนะต้องการดูรถคันจริงเข้ามาได้เลยนะครับที่ดรีมคาร์มีรถให้คุณเลือกมากกว่า 100 คันแน่นอนเข้ามาดูได้เลยละกันวันนี้ต้องขอตัวลาไปก่อนสวัสดีครับ